สวัสดีครับคณะกรรมการผู้รับการประเมินนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีคณะกรรมการธนาคารคัดแยกขยะนะครับ นะครับสำหรับ หมู่บ้านไสเลียบนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านนำร่องนะครับ ในการดำเนินการนะครับ เป็นธนาคารตั้งนะครับ เป็นคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ มี คู่มือนะครับ มีสมุดฝาก มีสมุดคุมในการรับฝากของสมาชิกนะครับเบื้องต้นนะครับในการคัดแยกขยะก็มีคณะกรรมการนะครับ แล้วก็มีสมาชิกมาคัดแยกนะครับ ในส่วนของพลาสติกที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ เช่นขวดน้ำดื่มขวดเพชรนะครับ ก็ แยกออกต่างหากนะครับ เพื่อที่จะ มีราคาที่จะสูงขึ้นนะครับ ในการคัดแยกให้กับ ธนาคารนะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสมใจจิรวรรณค่ะเป็นผู้จัดการของธนาคาร ขยะบ้านไสเลียบค่ะก็ กระบวนการแรกเราก็รับซื้อจากลูกค้าภายในชุมชนของเราอะนะคะก็รับซื้อมาใน มีมาคัดแยกประเภทของขยะนะคะก็คือคัดแยกโดยเป็น ขวดน้ำดื่มนะคะขวดน้ำดื่มตัวนี้ก็เรียกว่าขวดเพชรนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ13 บาท50 สตางค์นะคะ ราคาหน้าตลาดของ บริษัทวงพาณิชย์นะคะ เราก็จะดูเป็นวันต่อวันนะคะในส่วนของราคาขึ้นลงวันต่อวันนะคะแล้วก็ในส่วนของกระป๋องเบียร์อันนี้คือตีเป็นอลูมิเนียมนะคะแล้วก็มีกระป๋องปลากระป๋องนะคะจะเป็นสังกะสีก็นี้ตกอยู่ที่ประมาณ3 บาทนะคะแล้วก็ จะมีในส่วนของตัวนี้อันนี้คือเราต้อง คัดแยกออกมาจากขวดนะคะก็มานั่งกรีดกันก็ออกมาเป็นในลักษณะของอันนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ละ2 บาท โดยประมาณนะคะ เพราะเรามีในส่วนของพลาสติกตัวนี้ PE อันนี้เขาเรียกว่าพลาสติก PE อันนี้ในส่วนตรงนี้ก็ลืมบอกไปเมื่อกี้อันนี้พลาสติก PET นะคะอันนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะแต่ในส่วนนี้ก็คือพลาสติก PP อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3 บาทค่ะ ตัวนี้
ที่กระป๋องอลูมิเนียมนี่เท่าไหร่นะคะอลูมิเนียม
นะคะ อลูมิเนียมนี่ประมาณบาท1 บาท 90 สตางค์นะคะอลูมิเนียมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยคือเรายังไม่มีการได้รับซื้อจากชาวบ้านมานะคะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพลาสติกอย่างนี้นะคะแต่ในอนาคตข้างหน้าเราก็จะรับเป็นพวกเหล็ก พวกอย่างอื่นเข้ามาอีกนะคะ ทีนี้กระบวนการเราก็คัดแยกเป็นประเภทนะคะ แล้วก็เราก็จะนำส่งไปขายที่บริษัทวงพาณิชย์นะคะ ก็ประมาณเดือนละ1ครั้ง แล้วก็จะรับซื้อขยะจากชุมชนก็ประมาณเดือนละ1ครั้ง โดยกำหนดว่าวันที่ 9เป็นวันซื้อนะคะ แล้วเราก็ จะทำการคัดแยกก็นำไปขายที่บริษัทวงพาณิชย์นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากธนาคารขยะนะคะหนึ่งก็คือช่วยปลูกจิตสำนึกนะคะช่วยปลูกจิตสำนึกให้ชุมชนเนี่ยได้รู้จักวิธีการคัดแยกขยะนะคะนำขยะมา เพิ่มมูลค่าเพื่อให้เกิดรายได้นะคะข้อสองก็คือ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะประชาชนในชุมชนเนี่ยก็คือรู้จักวิธีการออม
มาเป็นสมาชิกธนาคารขยะบ้านไสเลียบกันเถอะ